รถโฟร์วิวมีอะไรบ้างเนี่ยไปดูกันไหม
ไปไป
นี่นี่มีสายเบรกใช่ไหม
ใช่มันอาจจะเป็น
จะไป
สายคันเร่งก็ได้นะ
หนูจะไปดูดูไล่เผากลางแล้วมันมันจะไปต่อที่ไหนอ่ะ
ครับไปไป
มันไปต่อตรงนั้นน่ะกับเพาหน้า นั่นน่ะ มันไปต่อกับเพาหน้านั่นน่ะ ไหนไหนเนี่ยเนี่ยออกแล้ว รู้แล้วตรงนี้มีอะไร อยากรู้ไหม
อยากรู้
เห็นตัวนี้ไหมเห็นในนี้มันจะมีเฟืองอยู่ใช่ไหมพอเพลานี้หมุนเฟืองก็จะไปต่อกับกับล้อหน้าเฟืองก็หมุนแล้วแล้วเฟืองก็จะไปหมุนล้อใช่ไหมเฟืองสมมุติเราหมุนฝั่งนี้มันจะมีเฟืองตรงเนี้ยมันจะให้ไปหมุนหมุนข้างๆเพื่อให้ล้อหน้าหมุนและเพลากลางมันก็จะต่อหมุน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 มาข้างหลังและตรงนั้นน่ะเห็นไหมว่าเห็นตัวนี้ไหม มันคือตัวเดียวกับข้างหลังอ่ะน่ะเห็นไหมที่มันเชื่อมกับเพลากลางอ่ะเห็นและตรงนั้นก็มีเฟืองเหมือนกันแล้วก็จะมาต่อกับล้อให้มัน ให้มันขับสี่ล้อไง
เนี่ยตัวตัวนี้น่าจะเป็นสุดยกรถมั้งตัวสีน้ำเงินเนี่ย
รถสุดยกรถสุดยกรถหมดเลย
อยู่หน้ารถน่าจะเป็นสุดสุดยกรถสุดยกหน้าอย่างเดียว
วันนี้มาดูแขนเลี้ยวกัน
แขนเลี้ยวแขนเลี้ยว
แขนเลี้ยวอยู่ข้างหน้าข้างหน้าสุดนุ่มเลย ไปได้ไหม นี่ไงแขนเลี้ยวเจอแล้ว แขนเลี้ยวอยู่นี่แขนเลี้ยวเจอแล้ว
พี่พี่
เจอแขนเลี้ยวแล้ว ใช่ จริงด้วย ถ้าเราอยากดูเราต้องขึ้นไปบิดพวงมาลัยไหมว่ามันใช่แขนเลี้ยวไหม
อ้าว
เราเคยลองดูกันยัง
เราเคยลองดูกันแล้ว
แต่รถดับเครื่องอยู่มันบิดพวงมาลัยไม่ได้
หลบหลบจะเข้าไปดูหลบหน่อย นี่แล้วนี่คือกระบอกโฟกอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ยกระบอกโฟก
เนี่ยนะไม่ไม่รู้คืออะไรคุณเห็นตรงนี้ไหมพี่พี่หนูบอกไงให้ ตรงนี้มันเป็นโซกโซกรถใช่ไหม ใช่ไหม
เป็นโซกหน้า
โซกหน้าข้างหลังก็มี
ไปไปดูกันเถอะ
อันนี้คือจานเบรกจานเบรก
ไปดูไปดูโซกหลังกันไหม
จานเบรก ไปดูโซกหลังกันเถอะพี่พี่นี่คือปีกปีกนกล่างนั่นคือปีกนกบนน้ำอะไรอ่ะ นี่คือปีกนกล่างใช่ไหม
ใช่
นั่นคือปีกนกบน
ใช่
ปีกนกล่างปีกนกบน
มัน
หลังไปดูคานหลัง
ไปดู
ไปดูคานหลังกับโซกคานหลังกับโซกหลังกันเถอะ
เราดูโซกหน้าแล้ว
ได้กี้ใช่ไหม มันมีแขนเลี้ยวข้างหลังน่ะรถบักกี้น่ะ
ใช่
เมื่อกี้เราดูฝั่งนี้ใช่ไหม นี่เราจะมาดูปีกนกฝั่งนี้มั้งปีกนกฝั่งนี้ก็มี ไอ้มีทั้งปีกนกล่างปีกนกบนเลย ไปดูโซกกัน
นี่เหรอ
ใช่มีค่าเหรอ ไหน ไหนแหนบอะแหนบแหนบแหนบนี่
แหนบ
ที่เอาไว้ มันคนจุกเลย พี่พีไปดูโต๊ะหลังกันเถอะ นี่หลังแน่ นี่โต๊ะหลัง นี่โต๊ะหลัง นี่นี่คือโต๊ะหลังนี่คือโต๊ะ นี่นี่มีสายเบรกด้วยใช่ โอ้สายเบรก มันจะไปดึงตรงจานเบรกให้จานเบรกมันไปหนีบกับล้อแล้วล้อมันจะหยุดมั้งแม่สมมติล้อโพลีหมุนอยู่จานเบรกเราเหยียบเบรกเราจะหมุนหมุนหมุนแล้วจานเบรกกลับอยู่มันก็จะหมุนไปได้ใช่ไหมมันจะมันจะบีบอะใช่บีบล้อใช่ ล้อมันก็หยุดหมุนใช่พี่เห็นจานเบรกมันโดนหน้าเลยจานเบรกข้างหน้าเป็นสีเหลืองไปดูไหมเอา เนี่ยจานเบรกข้างหลังเป็นสีดำ ใช่ ไม่ใช่จานเบรกนี้ไปดู
อันนี้คือเพลาอันใหญ่มากอะ
ใหญ่มากเลย ใหญ่มากใช่ไหมเพลามันเอาไว้ต่อล้อจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้แล้วแล้วมันเอาไว้ใส่ล้อเหรอคะพี่พีใช่ นัด อะไรอะ สปริงสายเบรกแน่เลย น่าจะเป็นสปริงสปริงของรถที่มันยวบแหละ ไม่ใช่หนูว่าสปริงสายเบรก อ๋อรู้แล้ว เวลาสายสายเบรกมันจะมาเบรกใช่ไหม ใช่ไหมสปริงเนี้ยมันก็จะยวบเพื่อเพื่อให้ไอตัวนี้มันดึงไปได้แล้วก็ไปไปขูดกับล้อให้รถรถรถหยุดหยุดหมุนล้อไง พี่ตัวเนี้ยพี่อยากได้ซุปแบบนี้เอาไปทำรถอ่ะใช่อยากได้เหมือนกันแต่แข่งป๊อกเลยกดก็ไม่ได้รถก็ไม่นิ่มแข่ง รถขับขับทางก็ดึงดึงดึงก็ ดึง ถึงเจ็บก้นไม่น่าทางนั้นอ่ะ คาหลังปีกนกหน้า เออ ลูกล้อเจ๊ลูกล้อ พี่พี่ไปไปไปดูจานเบรกสีเหลืองข้างหน้ากันไหมพี่พี่บอกอะนะใช่มา ไปเลยกัน ถ้าอยากดูจริงๆเองจำที่พ่อถอดล้อออกได้ไหมเห็นจานเบรกมาตอนนี้นี่ใช่ไหมสีแดงๆเหลืองเนี่ยใช่ อ๋อจำสนิมหมดแล้ว มันถึงได้เป็นสีแบบนี้บริจำที่พ่อ เปิดเปิดถอดล้อออกมาจำได้ไหม
จำได้
จำถอดล้อรถกระบะ
ใช่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะคือจานเบรกหมด
ดูจานเบรกนะ ก็คือยกสูงมาเลยเหรอเนี่ย
สีฟ้า
สีฟ้าคือยกสูงหมด
ใช่
แล้วไอ้เสานั้นคือเสายกสูงก็คือเสาน้ำเงินนั่นน่ะ
สูงมากยกสูงขนาดนั้นนะ
เสามันสูง
ต้องเปลี่ยนยางด้วย ต้องล้มไม่ได้
จริงๆมันมันมันสูงกว่านี้อีกแต่พ่อไปโหลดต่ำมายังรถไฟเราสูงกว่านี้อีก
ใช่พ่อ
มันสูงเกิน มันโยก มันโยก มันนี่คือเต่า
และไหนหนวดกุ้งล่ะ
นี่ใช่ไหม แต่นี่ หนวดกุ้ง
หนวดกุ้งไว้ต่อหนวดกุ้งใช่ไหม
โอลี ปีกนกเนี่ยเห็นไหมมันมันจะทำให้มัน
มันนิ่มข้างหลังมันจะคานอ่ะมันจะทำมันจะแข็ง
แต่ตรงนี้มันจะนิ่ม
แล้วแล้วเขาเขาเอาซอกมามาต่อกับปีกนก
ทำไม
ก็เวลามันกระแทกไงมันก็จะยุบยุบยุบไง มันจะนิ่ม
อ๋อ
และตัวแขนเลี้ยวเนี่ยมันก็เอาไว้เลี้ยว
แล้วแล้วตัวนี้ล่ะมาดู
สมมุติหมุนทางนี้มันจะดันหมุนฝั่งซ้ายไอตัวเนี้ยมันจะดันล้อให้มันมา
พี่บี ตัวนี้เอาไว้วินเหรอ ใช่ปะ
น่าจะเอาไว้ผูกเชือกวินให้คนอื่นลาก แล้วตัวเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย ก็น่าจะเป็นแบบเอาไว้เอาเอาไว้กันอะ
เอาไว้ให้ เอาไว้ดู
กันฝุ่นเข้ามั้ง
หนูว่าเอาไว้เป็นกันชนเนี่ยกันชน
กันฝุ่นเพื่อกันฝุ่นหนูว่าถอดตัวนี้ออกติดวินได้เลยเนี่ย
อืมมาติดวินเขาก็ต้องถอดตัวนี้ออกติดวินนั่นแหละ
ได้ ติดวินกันใต้รถเหรอ ไม่รู้อะพี่ว่าติดตรงนี้ หนูว่าติดติดตรงนี้เนี่ย มาดูมาดูกองอากาศข้างหน้ารถกันเนี่ย
มาดูตรงนี้
มาดูกองอากาศก่อน มาดูกองอากาศกันบีบี นั่นไงกองอากาศนั่นน่ะ ใช่ไหม
ที่จับมา ไปดูไปดู
จับกองอากาศบรินี่ลบลบลบบรินี่ที่ว่าติดตรงนี้ โอเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยตรงนี้เห็นมันจะเอา มอเตอร์มอเตอร์วินอะ จะติดบนนั้นอะ เนี่ย ใช่แล้วเสื้อมันก็จะล่อมาทางรูพวกเนี้ยแล้วก็จะวิน
ใช่
วิน
เดี๋ยวเราดูแล้วเราจำเราเอาไป เราเล่นโฟร์เราเอาไปซ่อมรถเรานะ
ใช่ แต่โฟร์บางคันมันก็ก็ไม่เหมือนกันนะ
ใช่ เฮ้ย
แต่บางคันที่มันเป็นทรงเดียวกัน Sport Rider แต่รถเราในคันนี้เป็น Sport Rider เนี่ย
สปอร์ต รถสปอร์ตไรเดอร์ เรียกว่าใจ
จ้ะ